นี่ มะกรูด อันนี้เอาใบออกหมดแล้วนะคะ ยอดกำลังขึ้น ยอดตรึมนะคะ ยอดตรึม สังเกตนะคะ ยอดเยอะมาก ยอดกำลังขึ้น ยอดตรึมนะคะ ยอดตรึม สังเกตนะคะ ยอดเยอะมาก อ้วนออกกำลังกาย
17, 47.
เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักนะคะ วันนี้จะตัดผักแป้นนะคะ เรียกที่บ้านเรียกผักแป้นค่ะ กุยช่ายนะคะ ใบมันไม่สวยนะคะ มันไม่ได้ปุ๋ย อันนี้กระเทียม กระเทียมขึ้นหัวแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวจะได้เก็บแล้วนะคะ เป็นหัวแล้ว เก็บ เก็บกระเทียม เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักนะคะ อันนี้จะตัดผักแป้นนะคะ เรียกที่บ้านเรียกผักแป้นค่ะ กุยช่ายนะคะ ใบมันไม่สวยนะคะ มันไม่ได้ปุ๋ย อันนี้กระเทียม กระเทียมขึ้นหัวแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวจะได้เก็บแล้วนะคะ เป็นหัวแล้ว เก็บ เก็บกระเทียม You can see my shoe.
Why do you even put your shoe there?
Because I can stand then.
Yeah.
กุ้ยช่ายนะคะ ค่ะ หนึ่งกระด้ง เดี๋ยวจะเอาไปทำส้มผักนะคะ <laughs> ของเล่นน้องนานะ จะ ตัดหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกออกนะคะ เลือกใบเหลืองๆออกนะคะ เลือกทิ้งใส่ตรงนี้นะคะ
Among Us.
น้องนานาช่วยแม่ค่ะ เราจะมาเลือกใบออกนะคะ ใบเหลืองๆนะคะ อันนี้ก็จะเอาแต่ที่สวยงามนะคะ นั่นใบเหลืองๆเราก็จะเลือกออกนะคะ น้องลานาช่วยแม่ค่ะ ใบนี้นะคะ ใหญ่มากนะคะ
ใหญ่
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่
อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ค่ะ
อันนี้เล็ก
อันนี้เล็กๆเหรอคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทากมันมาแย่งอาหารนะคะ อันนี้เราก็เก็บอันที่มันขี้เหร่ขี้เหร่ทิ้งนะคะ ใบเหลืองๆ เนี่ยมันเหมือนขาดสารอาหารนะคะ ดูนะคะ มันจะเป็นจุดๆ มันขาดแคลเซียมนะคะ เหมือนเล็บนะคะ เล็บเป็นจุดขาวๆ ขาดแคลเซียมนะคะ เหมือนเล็บคนเลยนะคะ บางอันก็สวยก็มี มีอันใหญ่ไม่กี่อัน ภูมิใจเสนอ <laughs> อันนี้ใหญ่อยู่ต้นสองต้น <coughs> เสียงไม่มีละ หาต้นใหญ่อีกกัน ไม่มีแล้ว ไม่มี สองต้น ต้นใหญ่มีสองต้นฮะ ดูนะคะ นอกนั้นก็ต้นเล็กนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราจะเอาไปทำส้มผักนะคะ ดู ตอนนี้อยู่นี่นะคะ ร้านดอกไม้นะคะ ร้านต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ร้านจะอยู่ข้างในเข้าไปอีก อันนี้ส่วนด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็มีดอกไม้ แต่ข้างในจะมีพวกผักไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู ก่อนอื่นต้องมาเอารถก่อนนะคะ ไม่รู้จะซื้อไม่ซื้อเอารถก่อน อันนี้ไม่ต้องหยอดเหรียญนะคะ ซื้อดอกไม้มานะคะ อันนี้สีโปรดเลยนะคะ ซื้อดอกไม้มาจะเอามาลงกระถางนะคะ อันนี้สีขาว อันนี้ก็แบบเลื้อยนะคะ แบบมันเป็นใส่กระถางห้อยๆ เดี๋ยวมันจะห้อยลง อันนี้มันแก้ว มันแก้วหวานนะคะ อันนี้ก็ดินนะคะ กระถางเรามีแล้ว เดี๋ยวจะเอามาใส่ดิน เอาดอกไม้ลง อันนี้คือกระถางเก่าของปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาดินออกแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่นะคะ แล้วก็จะเอาดินออกนะคะ อันนี้แกะออกได้ แกะยากนิดหนึ่ง กระถางปีที่แล้วนะคะ มีเห็ดด้วยนะคะ เห็ดกินไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินเก่าเททิ้ง ไม่ทิ้งนะคะ เทใส่กระถาง เดี๋ยวเอาไว้ปรุงใหม่นะคะ นี่ ดอกไม้เราก็จะเอาดินเฉพาะของดอกไม้มาปลูกนะคะ เดี๋ยวเตรียมดินใส่กระถางให้เสร็จก่อนนะคะ อันนี้ดินเก่านี้เราก็เอาขี้วัวมาผสมนะคะ อันนั้นขี้วัวเม็ดซื้อมา ก็ผสมนะคะ อันนี้ก็จะมาปลูกอันนี้ ปลูกดอกที่เป็น ห้อยเป็นห้อยๆเป็นพวงลงมานะคะ สีชมพูก่อน สีชมพูก่อน ใส่สองต้นนะคะ ใส่สองต้นในกระถางเดียว มันจะได้เป็นพุ่มๆนะคะ เดี๋ยว หันมันออกยังไงดี ทางนี้ อุ้ย หักเลย ยังไงดี ออกทางนี้ โอเค นี่ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ทีนี้จะเอาอันนี้ดินสำหรับ ปลูกดอกไม้นะคะ ก็เอาดินสำหรับปลูกดอกไม้ใส่นะคะ เราก็จะเอาดินใส่ให้เต็ม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ที่ห้อยนะคะ ก็จะ อันนี้นะคะ มันก็จะมีที่หนีบอยู่นะคะ ก็จะมีตรงนี้ค่ะ ก็มีที่ล็อกนะคะ นี่ล็อกตรงนี้ หนึ่งอัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามอัน สามสีนะคะ สีแดง สีชมพู แล้วก็สีขาว นี่ดอกไม้ที่ซื้อมา ดอกไม้ที่ซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ ก็ลงกระถางเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ว่าจะเอาไปตั้งตรงไหนนะคะ สวยงาม อันนี้คืองานที่ต้องทำอีกนะคะ ต้องเปลี่ยนดินให้น้องกุหลาบนะคะ น้องกุหลาบ อันนี้กุหลาบสีม่วง ต้นนี้สีม่วงนะคะ ดูดินน้องน่าสงสารมาก อันนี้สีเหลืองก็เหมือนกันนะคะ ต้องเปลี่ยนดินนะคะ น่าสงสารมาก นี่กำลังเป็นดอกเลย เพลี้ยก็รุมกิน ใบก็ขาดสารอาหาร เดี๋ยวจะจัดการนะคะ ชุบชีวิต เดี๋ยวจะชุบชีวิตให้น้องสีเหลืองกับน้องสีม่วง อันนี้การ์ดไม่ได้ออก อันนี้สีม่วงเอาออกไปละ เนี่ยกำลังเป็นดอก ดินผสมใหม่นะคะ อันนี้คือเราก็เอารากที่มันแห้งๆ เน่าๆ ออกแล้วนะคะ อันนี้คือสีที่สีชมพู สีแดงนะคะ อันนี้สีเหลืองเสร็จแล้ว สีเหลืองกับสีม่วง อันนี้ก็ต้องจัดการชุบชีวิตน้องใหม่นะคะ น้องกำลังจะม่องเท่งแล้วนะคะ เดี๋ยวแต่น้องตายยากค่ะ เนี่ย 2-3 ปีแล้วนะคะ มันร่วง ร่วงแต่มีรากนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องไปจัดการใส่กระถางใหม่ดินใหม่นะคะ เอาน้องมาชุบชีวิตใหม่แล้วนะคะ ชุบชีวิตให้น้องใหม่นะคะ เรามีบัวใหม่แล้วนะคะ บัวพังซื้อบัวใหม่แล้วนะคะ อันนี้โบตันนะคะ โบตันก็เปลี่ยนดินใหม่นะคะ ก็จะปลูกมันนะคะ มันแก้วหวาน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นสีม่วงไหมคะ เดี๋ยวรอดูผลงาน นี่นะคะ ทำส้มผักหนึ่งกระปุกนะคะ ก็คั้นใส่เกลือแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนะคะ เกลือก็ใส่โดยประมาณกำมือหนึ่ง ปิดไว้มันยังไม่เปรี้ยว ผักแป้นนะคะ ตัดไปแล้ว กำลังขึ้นใหม่ อันนี้กระเทียม จะถามผู้เชี่ยวชาญ อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้หัวเท่านี้ หัวเท่านี้เอาได้หรือยังคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระเทียม อันนี้กระเทียมโทนทั้งนั้นเลย เป็นหัวเดียวหมดเลยนะคะ อันนี้จะเอาไปทำกระเทียมดอง เก็บได้หรือยังคะ ถมไว้ก่อน เผื่อผู้เชี่ยวชาญบอกว่ายัง เอาอีกนิดไหมคะ เอาอีกนิดไหมคะ อันนี้ยังเล็กอยู่ อันนี้ก็ใหญ่ จะใหญ่ได้อีกอยู่แน่เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันจะใหญ่อยู่อีกใช่ไหม ใช่ไหมคะคุณยาย ดู มันจะโตอีกใช่ไหมคะ หอม ทาก เสร็จบักกองดองตายบ่สู สมน้ำหน้าเหี้ยนมึงบ่ อยากมากินหลาย นี่ มากินดาวเรืองของเรา เสร็จบักกองดอง